สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการ สวัสดีท่านอาจารย์ทุกๆท่านครับกับผมนายภัทรพล พึ่งอาศัย วันนี้จะมานำเสนอ วิจัยเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 ห้อง 7 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ วัตถุประสงค์ที่ผมได้ทำเพื่อพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่2/7 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ภาคเรียนที่2/2565 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ 2 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน วิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ Live Worksheet สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่2/7 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ และ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตัวแปรตาม 1. ประสิทธิภาพการสื่อสาร การสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนหลังการเรียนรู้จากการใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ผมได้ใช้ นักเรียนปวช นักเรียนระดับปวช ชั้นปีที่ 2 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่จำนวน 240 คน กลุ่มตัวอย่างนักเรียนปวช ระดับชั้นปีที่2/7 สาขางานห้องธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่จำนวน 40 คน ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 1 ผลการหาประสิทธิภาพสื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวนผู้เข้านะครับ 40 คนนะครับ คะแนนเต็ม 50 นะครับ คะแนนรวม 1,650 นะครับ E1 82.50 คะแนนเต็ม 20 นะครับ คะแนนรวม 692 นะครับ E2 เท่ากับ 86.50 ตารางที่ 2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet นะครับ ผลการทดสอบนะครับ ก่อนเรียน 40 นะครับ คะแนนเต็ม 20 นะครับ 9.98 นะครับ ค่าเฉลี่ย ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ 21.08 นะครับ หลังเรียนนะครับ 40 จำนวน 40 ข้อเช่นกันนะครับ คะแนนเต็ม 20 คะแนน ค่าเฉลี่ย 16.35 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1.44 ตารางที่ 3 นะครับ แสดงผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อออนไลน์ Live Worksheet นะครับ ลำดับที่ 1 นะครับ นักเรียนได้ความรู้มากขึ้น 4.57 นะครับ มากที่สุด 2 นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนและจำได้ดีขึ้น 4.60 มากที่สุดนะครับ 3 นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อน 4.50 นะครับ มากที่สุดนะครับ กระตุ้นให้นักเรียนได้คิดเร็วขึ้นนะครับ 4.67 มากที่สุดนะครับ 5 มีประโยชน์สำหรับการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 4.59 ผลรวมออกมานะครับ 4.59 ถือว่ามากที่สุดครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ ผลการวิจัยอันที่ 1 นะครับ ผลการวิจัย พบว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอน Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีประสิทธิภาพ 82.50/86.50 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดมาตรฐานสูงกว่า 80/80 ที่กำหนดนะครับ 2 คะแนนจากการทดสอบของนักเรียนที่เรียนโดยใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีค่าเฉลี่ย 9.98 คะแนน และหลังเรียน 16.35 คะแนน เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผลคะแนนหลังเรียนของนักเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.5 3 การศึกษาผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ระดับประกาศนียวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 ห้อง 7 ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.59 ในรายละเอียดพบว่านักเรียนรู้ว่าสื่อการสอนออนไลน์ Live Worksheet มีประโยชน์ต่อผู้เรียนในการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีค่าเฉลี่ย 4.67 ซึ่งอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ 1. ครูผู้สอนชี้แนะดูแลให้คำแนะนำติดตามสังเกตการนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนรู้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจในการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์ 2. ครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนช่วยกันตั้งคำถามเพื่อนำไปสู่การหาคำตอบและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ควบคู่กับการทบทวนความรู้เดิม คอยชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ของผู้เรียน รวมถึงการส่งเสริมการคิดนอกกรอบของผู้เรียน ที่นำไปทำได้จริงเพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณคณะกรรมการและขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สิ้นสุด กดข้างบน